มีข้อคิดเอาไปแนะนำเมื่อวานนี้เชื่อไหมคะว่าหลังจากที่พี่อ้อยอ่านบทนั้นไป ใช่ ที่พี่เขาร้องไห้เขาบอกว่าไงรู้ไหมคะเขาบอกว่าเชื่อไหมคนอื่น เขาก็คุยอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยได้ฟังอ่ะ แต่พอเขาได้ฟังแล้วด้วยดนตรีด้วยค่ะดนตรีมันดีด้วย ดนตรีด้วยอะไรยังไม่ได้ทำเลย <laughs> พี่หลายคนบอกว่าฟังมีอยู่ท่านหนึ่งบอกว่าเขาฟังแล้วมันฉุกคิดได้
วิ่งไหม
แล้วก็ถามว่าแล้ว
เหมือนเจ็บครับ
โอเค
คุณจะเลือกทางไหนอ่ะ
อืม
น้ำมันปักมือคุณจะเลือกอะไร ถ้าตอนนี้หนามปักมือคุณอยู่คุณจะเลือกวิธีไหนเรามีทางเลือกคุณอยู่สองวิธี
อันนี้จะได้ตาด้วย
ทางแรกก็คือดึงหนามออก นะคะทางที่สองก็คือกดหนามให้มันตำลงไป
ตาจะโล่ง เจ็บไหม
เจ็บครับ
เลย
โอเค
สองทางเนี่ยมันมีข้อคิดนะคะถ้าคุณกดหนามให้มันตำลึกลงไปก็เท่ากับว่าคุณไม่ปล่อยปัญหา คุณมีปัญหาคุณก็จมอยู่กับมันคุณไม่ปล่อยมันสักทีหนึ่ง
ท่านผู้ชมนี่ก็คือหลวงพี่เอี่ยม
นะคะ ถ้าคุณเลือกวิธีนี้
ซึ่งก็เป็น
ก็แล้วแต่คุณจะเลือก
ผู้ที่
แต่ถ้าคุณเลือกวิธีที่สองก็คือดึงหนามออกก็เท่ากับว่าคุณ
ฝังเข็ม คนที่ฝังเข็มนี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับใบ
มันเจ็บไหมเจ็บแน่ตอน ดึงหนามมันเจ็บแน่
เรียกว่าประกอบโรคศิลป์
มันเป็นแผลแน่ แต่มันจะหายในที่สุด
หรือใบ ผ่านการในการที่จะรักษาผู้ป่วย
ถูกไหมคะ พี่ฟังแล้วก็มันก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาข้อคิดดีๆแบบนี้มาแนะนำต่อ
ถึงเป็นพระก็สอบได้ อันนี้อยู่ที่ความสามารถของพระด้วย
หนังสืออันนี้นะคะ
ไม่ใช่ว่าพระแล้วก็สอบได้ทุกคนไม่ใช่สอบยาก
ขาวแจกเลยค่ะอยากได้หนังสือมาขอรับได้เลยค่ะเราไม่ต้องจับฉลากละ
สอบยากสอบเย็น
แต่คราวนี้เผยตายมาสิเผยตายเดี๋ยวก่อนเผยตาย
สอบเป็นหมอ แต่ว่า การรักษาบำบัดรักษาเนี่ยมันเป็นการได้บุญครั้งนี้เป็นการเฉลิม
เดี๋ยวค่ะ เข้าแถวตรงนี้ค่ะ
พระบรม เฉลิมพระเกียรติ
เข้าแถวตรงนี้นะ
ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมพรรษาครบ 83 พรรษาเราชาวไทยก็ทำดีถวายพ่อหลวง
แจกหนังสือนะคะ
ก็มีโครงการฝังเข็มขึ้น
นะ เผยตายเรามีกี่ต้นเรามี7ต้น
ที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล
7ต้น ลูกแม่ยังอยู่ค่ะ
เพื่อบำบัดผู้ป่วยก็มีเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละ
ไม่ยัง
จะดีหรือไม่ดีเดี๋ยว
ค่ะ หนังสือมาขอรับได้เลยนะคะ
หลังจากนี้ประมาณสัก
ใครยังไม่ได้ลูกเด้งมาขอรับได้นะคะ
ชั่วโมงนี่แหละนะว่าเลือดลมเป็นยังไงลมปราณจะตีกันยังไงก็เดี๋ยวรู้แหละ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ พระแพทย์หรือพระหมอนะพระหมอ
วันนี้คุณหมอติดอยู่บนรถค่ะ
ไม่ใช่หมอพระนะพระหมอ
รถติด
เพราะว่าเป็นพระนี่ต้องใช้พระก่อน
คุณหมอบอกว่ากว่าจะรังสิตตอนนี้บอกว่าคงจะอยู่แถบกรุงเทพนะคะ เพราะวันนี้ฝนตกค่ะแล้วก็รถ รังสิต
เจ็บ
มากรุงเทพ
มา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจหาเข้าใจหาแหละ
โยมนี่มาถวายอาหารเช้าเกือบจะทุกวัน
อืม
นอกจากนั้นก็มา
โอ้นี่เราช่วยได้
ฝังเข็มเป็นไงบ้างฝังเข็มไปแล้วเนี่ย
แล้วปกติเขาเป็น
กี่ครั้งแล้วเนี่ย
โอ้โดนโดนโดน
อ๋อเพิ่งครั้งแรกยังไม่รู้อาการ
อ่า
เจ็บไหมฝังเข็มเนี่ย
โดนโดนโดน
ตอนนี้เหมือนมดกัด
โดนโดนเข้าใจ
เมื่อกี้เห็นกี่ดอกเมื่อกี้
ได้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  ใช่ได้
เยอะครับ
โอ้คิดว่า
เป็น 20
มันไม่ต้องฝังเข้าเนื้อไง
10 กว่า อ๋อคิดว่าจะมาอีกไหมหรือ3 ครั้ง
ว่าจะมาจะ
เดี๋ยว วันจันทร์ใช่ไหม
โอ้โดน
วันจันทร์ศุกร์
จันทร์เริ่มใหม่
ดู
เลี้ยง 3 ครั้ง
ครับก็จะมา
โอ้ ปกติใช้ค้อนยางพระอาจารย์หรือ
รู้สึกมันหาย ดี
ใช้ค้อนยางก็ได้ไม้ก็ได้
ไม้ เออ
ลองมือ
ครับ
โอ้โดนนี่
ต้องอดทนเอาหน่อย
โอ้เขา
อดทนหน่อยเพื่อความ
ขอโทษนะครับ
ไม่เจ็บในระยะยาว มาเห็นการทำงานแล้วก็เกี่ยวกับด้านหนึ่งห้องแอร์ก็ไม่มีอาคารก็ไม่มีอยู่ใต้ต้นไม้ยมมีความรู้สึกไงบ้าง
มันก็ธรรมชาติ
อ๋อคนละข้างกัน
มันแบบ
อ๋อ
อากาศธรรมชาติ
โอ้ได้
มันจริงๆแบบวันนี้มันจะหนาว
พระอาจารย์จะเป็นไหมไอ้นี่ต้องเป็นทองแดงเนี่ย
อากาศเย็น
สาธุเลยมีบุญบารมีหลวงพ่อใหญ่พระศรีสักยทศพรยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์เทวดาทั้งหลายช่วยห้ามฝนไว้
ก็นี่มันทองเหลืองทองแดงแล้วกับสเตนเลสไอ้เหล็ก เงินทองนาคนะ ถือเคล็ดอยู่
อ๋อเงินทองนาค
เมื่อเช้านี่โอ้โหเมฆ
เงิน ทองนาคโอ้ได้
มืดมาเลยนะ
โครงการนี้จัดก็ดีผมเพิ่งเห็นครั้งแรก
อ๋อ
แล้วก็จะมีอีกบ่อยนะ
อย่างนี้เราต้อง
ก็อาจจะปีละครั้ง
สั่งพิเศษ
บอกว่าขอ อนุโมทนากับพ่อด้วยครับว่า